อ๋ย
บี
ก็เอ๋ย
บีซีบีเล
ก็เอ๋ยอะไรลูก หนูท่องสิก็เอ๋ย
เธอใด
ขอไข่
ใจรัก
ขอขวด
ของเรา
คอควาย
ห้องนา
คอคน
หินหัง
คอระฆัง
ห้ามหอง
งองู
ใจตา
จอจาน
ให้ดี
ชอชิง
ดีรัง
ชอช้าง
วันนี
ซอโซ่
้ ด้านท
ชอกีระเชอ
ผู้ตา
ยอหญิง
เสือพา
ดอชาดา
เสือพัน
ตอประตัก
หัน
ทอฐาน ทอฐาน เข้า ทอฐานเข้ามา รองทอนางบุญโท ทอนางบุญโท
ท่าเดียวเดียว
ทอนางบุญโท หน้า อยู่ท่องให้จบก่อนเร็วๆทอนางบุญโท ดูชีคุณแม่รอ
มันพอหน้าหา
ทอผู้เท่า
เดินเรื่อง
ดอเด็ก
ไม่มองได้แท
ต่อเต่า
ดัง
จุงทอถุง ทอถุง ทอถุงเร็ว เซล่าทอถุงเลยลูก
เธอถูกใช้ขอ
ทอทหาร
อดทน
ทอธง
เดียว
นอนหนู
ชัวไฟ
บอใบไม้
ปับพอม
บอปลา
บาตอม
พอพึ่ง
มามา
บอใบไม้
มาพอม
เอ้ยพอพึ่งทำรังฝอฝา
คุณทาน
ฟอพาน
นางตัน
ฟอฟัน
อาอาตัน
พอสำเภา
จิ้งหนาว
พอสำเภากลาง
ใบ
มอม้า
ชิคัก
ยอยักษ์
ชื่อใหญ่
รอเรือ
ปาไป
ลอลิง
ใจดาว
วอแหวน
ตังนา
สอสารา สอ
ยา
สอสารา เงียบ
ดาว
สอฤาษี
ดวดยา
สอเสือ
ตาพดอชัยผ้า
หอหีบ รอจุฬา
ทิทวา
ออ่าง
ฮัดอ่างเนียงยอ
ฮอ
ง จะอาเดียงดาวดาวดาว
ฮอนกฮูก ฮอนกฮูกเลยฮอนกฮูกอะฮอนกฮูก เร็วๆตัวสุดท้ายแล้วลูกฮอนกฮูก
เซล่าฮอนกฮูก
ฮอนกฮูกอะไรลูกเร็ว ตา
ดูตาโต
เย
อ้า เดี๋ยวจะส่งให้ใครดูดีนะ
้
ให้นะ เอง
ฮอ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 นกฮูกอะภาษาอังกฤษว่าไงนะ
ให้
นกฮูกอะ อือหือเหม็นนะพี่เซล่าหนูอ่ะ เหม็นมาก